สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแท้ติดรถคลิปแรกของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Toyota Estima นะครับเป็นล้อ Toyota Estima นะครับล้อตัวนี้เป็นล้อขอบสิบเจ็ด standard เดิมแท้เลยนะครับก็ลายมันก็เป็นลายเจ็ดก้านสอง สี่ หก เจ็ด นะครับเป็นลายตัวเดิมของเขา นะครับล้อตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งล้อที่คลาสสิกนะครับใส่กับรถ Estima ได้ตรงรุ่นเลยพี่ๆท่านใดนะครับอยากได้ล้อของมันจริงๆนะครับไม่อยากใส่ล้อแคมรี่ไม่อยากใส่ล้ออัลพาร์ดเอาล้อตัวนี้แหละไปใส่ได้ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะ ตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับมีตาโตโยต้าอยู่ นะครับเป็นล้อขอบสิบเจ็ด กว้างเจ็ดออฟเซ็ตอยู่ที่ห้าสิบ นะครับออฟเซ็ตห้าสิบนะนะครับอ่าสวยงามนะครับชัดเจน นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดจะใส่ข้ามรุ่นนะครับคุณไปใส่กับรถห้ารูมาตรฐานทั่วไปได้เลย นะครับเอาผ่านเวลไฟแคมรี่วีโก้รีโวตัวเตี้ยได้หมดนะครับอินโนวาพวกนี้ใส่ได้โคโรล่าคอร์สนะครับของเก่าเรารับเทิร์นด้วย นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียน นะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะนะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ